ถ้าเรากินนมเปรี้ยว1ขวดนี้ให้หมดนะครับขวด830 มิลลิลิตรผมจะใช้เวลากี่วินาที สวัสดีครับเย้เย้เย้มาอีกแล้ว ชาเลนจ์อีกแล้วครับท่าน วันนี้ชาเลนจ์เกี่ยวกับนมครับ เกี่ยวกับนมเปรี้ยวถ้าเรากินนมเปรี้ยว1ขวดนี้ให้หมดนะครับ830 มิลลิลิตรนะขวดใหญ่เลยผมจะใช้เวลากี่วินาทีโดยจะจับเวลาหลังจากที่ผมดื่มถ้าผมดื่มปั๊บผมจับเลย เปิดก่อนนี่ ยังไม่แกะนะฮะเวลาจะเริ่มจับหลังจากที่ผม ดื่มนะฮะ ผมดื่มปั๊บเมื่อไหร่ผมเริ่มจับเลยนะครับอุ้ยหลุด นี่ฮะแล้วก็โอเคโอเค เนี่ยเซตที่0นะครับพร้อม ผมจับเมื่อไหร่ผมเริ่มนะครับพร้อม พักสักครู่ครับ
A few minutes later.
มาแล้วครับหลังจากที่ผมดื่มหมดแล้วนะฮะเนี่ยหมดแล้วจริงๆ ทั้งหมดแล้วนะฮะ ผมทำเวลาไปทั้งหมดคือ25 วินาที เย้ โอ้โหบอกแล้วครับ ที่คุณดูอยู่นี้เป็นความสามารถพิเศษส่วนตัวห้ามลอกเลียนแบบนะครับ อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะ คลิปลงวันศุกร์ 6 โมงเย็นทาง YouTube Anwa Konlor Kontay แล้วเจอกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ อุ้ย